สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอยู่ สักเจอจะปะด้วยนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่มาติดตามคลิปนี้กันนะครับ
กี่นางนะครับอันนี้เบอร์สามนะครับเบอร์
นี่กันเลยนะครับผมงานนะครับมางานลอยกระทงนะครับผม
ตอนนี้รออีกหนึ่งนางนะครับ รออีกหนึ่งนางนะตอนนี้ ได้สี่นางงามแล้วนะครับทั้งหมดของเราที่มาลงทะเบียนไว้ห้านางนะครับห้านางงามนะครับหลังจากนั้นหลังจากที่มาครบแล้วนะครับเราก็
อ้าวแม่มีเอาขาแม่มานำ ได้สองกิจแล้วถ่ายไว้เมื่อลงอยู่เฮิน
จะทำการเปิดนะครับงานประเพณีลอยกระทงนะครับประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งจัดขึ้น
แต่อีเวียถ่ายคลิปเพอบ่
ในวันที่แปดพฤศจิกายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อีเวียจะถ่ายคลิปเพอบ่
นะครับ
แต่อีเวียได้เงินสามบาทอยู่บ่
ก็เลย ขออนุญาตพี่น้องสักครู่นะครับรอสักครู่รอสักครู่นะครับรอนางงามอีกท่านหนึ่งนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับ
บ่แม่ เจ้าได้เงิน ได้สองคลิปแล้วลูกเอาจะเอามือลงอยู่เฮิน เออได้เล่นก็ได้พอได้ซื้อกินซื้อดอกไม่ได้เอาลายดอก
ขออนุญาต ท่าน ไปใส่โน้ท่านรอง
อ้าวกดเดือดวะ อืม
ขออนุญาต ลองเพลงท่านลองนะครับ ละขออย่ามีเว้นตอง สิ่งมัวมองอย่ามา ผ่าน ลูกขอวันน้องจอกกองก่อนเจ้าให้เบิ่ง เย็น ละสาธุสาธุเด้อผู้แจ้งยังทรงประกายสี เจ้าผู้มีทรงฤทธิ์ทานบรรทับเฝ้า ลูกมาวานหวานมาไปกลางหน้ากับประมาณ
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซีทุกท่านนะครับผมอยู่กับส้นโจจับปาด้วยนะครับสวัสดีเอฟ
สามสิบ กว่าเกือบสี่สิบโลได้นะครับก็
ซีทุกท่านทุกคนนะครับ
ต้อง
ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม
ต้องต้องรอก่อนนะครับต้องรอก่อน
มาแล้วก็ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผมอยู่กับส้นโจจับปาด้วยนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านนะครับที่มาอยู่ด้วยกันนะครับที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยครับผม อ่า
ครับ
นะ
ขณะที่ทุกท่านนะครับกำลังรอ
ขาตั้งกล้องไม่เอามา
นะครับ การเปิดนะครับงานประเพณี
ครับผมอยู่กับช่องโจจับปานะครับสวัสดี
นะครับ
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
วันลอยกระทงนะครับ ประจำปีพุทธศักราช
งานลอยกระทงนะครับผม
สองพันห้าร้อย
ห้องอยู่กับมุกดาหารนะครับ
หกสิบห้า นะครับซึ่งวันนี้นะครับ
ซีทุกท่านนะครับผมคือบรรยากาศกันนะครับสวัสดี
จัดขึ้นที่
เอฟ ซีทุกท่านนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับ
อ่างเก็บน้ำห้วยกระซะนะครับบ้านกกตูมของเรานะครับ
งานนพมาศงานลอยกระทงกันนะครับผม
ก็ได้รับเกียรติจากทั้งพี่น้องนะครับบ้านกกตูมหมู่ที่หนึ่งและก็หมู่สิบสี่นะครับ
เอฟซี ส่วนโจจะปาด้วยนะครับสวัสดี
ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับ
เอฟซีทุกท่านวันนี้นะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม
วันอังคารนะครับ ที่แปดนะครับพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเพื่อ เป็นการส่งเสริมประเพณีนะครับ
สาวปานก็มา
อันดีงามนะครับของทาง ชาติไทยของเรานะครับซึ่งได้จัดขึ้นเป็นทุกปีนะครับซึ่งนี้ก็เวียนบรรจบนะครับ
ซื้อใหม่เลย ได้ส่งกล้องเนี่ย
มาครบ
นี่ได้ส่งกล้อง
นะครับที่บ้านกกตูมของเรานะครับปีหน้าท่านนายกก็ท่านมีนโยบายว่า
เหมือนกันนะ เคยซื้อ
จะเลื่อนขับเคลื่อนนะครับไปเรื่อยๆนะครับให้ชุมชนทุกชุมชนนะครับ
ซื้อได้ครับพันนี้ละ ซื้อได้ครับพันนี้ละ จะซื้อเทเลอร์สั
ได้มีส่วนร่วมนะครับ กับประเพณี
ซื้อเทเลอร์นะ
อันดีงามนะครับของตำบลกกตูมของเราหรือ
รุ่นเดียวกันนี่แหละแต่มันเป็นรุ่นน้อง
ของชาติของเรานะครับถือว่าเป็นประเพ
เอสามเป็นรุ่นน้อง อืม
เป็นประเพณีของชาตินะครับ
เป็นห้าสามรุ่นน้อง
เป็นประเพณีของประเทศไทยของเราเลยนะครับเป็น
รุ่นน้องตัวนี้
ประเพณีลอยกระทงนะครับ
อืม เป็นตัวท็อป
เป็น วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะครับ น้ำนองเต็มตลิ่งเนาะคนว่าเนาะ <laughs> สักครู่นะครับ
อืมครับสวัสดี เอฟ ซี ที่นี่นะครับ ลอยกระทงกันนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่นี่
ไปดูนางนพมาศไหม
ไปดูไหม
ไปพาไปดูหน่อยโจ้
ไป
ประกวดนางนพมาศ
ไปดูอืมมาพม่ากันนะไป
นี่งานนะคะกกตูมนะคะ
นพมาศตัวนะครับผม สีทุ่งครับผม
วันนี้ มาจากบ้านไหน
นพมาศ มีสองวันมายังไม่เหมือน มายังไม่ครบมั้ง
ยังไม่ครบ
ยังยังไม่ครบยังมายังไม่ครบ บรรยากาศนะครับผมนพมาศมายังไม่ครบนะครับผม เอฟ ซี ด้วยกันนะครับอยู่กับช่องเจอกับป่าดงนะครับ นี่นะครับผมมีสาวปานกก่อนนะครับแม่จำลองนะครับผม เอฟซีทุกท่านนะครับที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผมติดตามคลิปกันด้วยนะครับ
กระทงน้อยธูปปัก เปลวเทียนส่อง
ละลิ้วล่องลอยน้ำลำน้ำไหล
บรรทุกความโศกเศร้าของเราไป
สู่แดนไกลไหว้รอยบาทพระศาสดา
ขอให้ความทุกโศกโรคภัยสิ้น
สุขโบยบินมาใหม่ได้หรรษา
ให้ความรักที่เหินห่าง ร้างโรยรา
กลับคืนมาสุขสันต์วันลอยกระทง
ครับ กับเรียนท่าน นายกเทศมนตรีตำบลกกตูมนะครับท่านนายกศรีวิชัยชาวดงนะครับและก็หัวหน้าส่วนราชการนะครับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับกระผม
ขอบคุณอยู่กับช่องจะปาด้วยนะครับสวัสดีเอฟ ซี ด้วยนะครับ
นายมนตรีสายรัตน์
ด้วยกันนะครับผม
หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลตำบลกกตูมครับ
แล้วก็ติดตามคลิปนี้ด้วยครับผมงานคืนลอยกระทงกันนะครับผม
และดิฉันค่ะ นางสาวมลิวรรณรินโพคา ผู้ช่วยนักทรัพยากรบุคคลค่ะ
กับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากเทศบาลตำบลกกตูมของเรานะครับได้ให้มาเป็นพิธีกรคู่นะครับ ในงานประเพณีสืบสานประเพณีวันลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคืนนี้นะครับลำดับต่อไปนะครับผมก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่าน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกกตูมนะครับท่าน รองนะครับ นายกนะครับท่าน หัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลกกตูมของเราทุกท่านนะครับบนเวทีเลยนะครับกราบเรียนเชิญครับ
งานลอยกระทงกันนะครับจังหวัดกกตูมมุกดาหารนะครับอยู่กับช่องโจจะปาด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่มาติดตามคลิปนี้นะครับอยู่กับช่องโจจะปาด้วยนะครับผม
เรียนเชิญบนเวทีเลยครับ
กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่ติดตามคลิปนี้ช่องโจจะปาด้วยนะครับ